มาแล้วค่ะ วันนี้น้องแป้งกับครูสุกรรณ์จะพาพี่น้องเกษตรกรมาเรียนรู้เรื่องโรคและแมลงในนาข้าวต่อจากตอนที่แล้วกันนะคะ ซึ่งในตอนที่แล้วเราก็ได้ไปจับแมลงเพื่อจะนำมาตรวจว่าชนิดไหนเป็นโทษกับนาของเรา มาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่ายังมีโรคหรือแมลงอะไรที่ส่งผลเสียกับข้าวของเราหรือเปล่า
ค่อยๆลงนะ
ค่ะ
เนี่ย พอข้าว ชุดเนี้ยข้าวที่เขาออกรวงก็จะมีโรค อะไรไม่รู้
ต้นข้าวจ๋าช่วยพี่ด้วย
ค่อยๆลงนะโอเคโอเค
<laughs>
นะ อ่ะดูเห็นไหมเนี่ย
ค่ะโอ้โห
อ้าวหนูดึงลองดึงดูที่
ครูอันนี้ข้าวมันตายแล้วหรือเปล่าคะเนี่ย
ลองดูดิลองดูดึงขึ้นมาออกไหม
ไม่ออก
อ่ะดูอาการนี่เห็นไหมเกิดอะไรขึ้นเกิด
ค่ะ
หนอนกิน นะ
คือแล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่ามันคือหนอน
นี่ไง คือมันอยู่ในต้นก็คือว่าก็เลยทำให้รวงเนี่ยเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
มีอีกนี่รวงนึงนี่
รวงนี้ใช่ไหมคะ
ดึงยาวๆลูก
โอ้อันนี้ดึงได้
นี่ ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูว่าในนี้ก็จะมีหนอนไหมนี่ไงตัวหนอนนี่ไงลูกนี่
อี
เขาเรียกว่าหนอน นะเจาะคอรวง
ค่ะ
นะ อันนี้คือว่าถ้านั่นจริงๆก็คือหนอนกอนั่นแหละ มันก็จะกลายทำให้รวงเราเสียหายแต่เนี้ยเราลองดูที่ว่ามีเยอะไหม
ค่ะ
ดูได้ดูทั่วๆไปมีไหมลูกไม่มี
ค่ะ
มันไม่มีมันมีแค่รวงสองรวงไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอก
ครูคะแล้วอย่างช่วงที่ข้าวออกรวงอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีโรคอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเมล็ด
ก็จะเป็นเชื้อโรคจะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อโรคอะลูกนะ
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยหนูจะเห็นไหม ซึ่งจะเป็นเม็ดลีบสีดำเนี่ยเขาเรียกโรคเมล็ดด่างลูก เกิดจากเชื้อรา
คือมันจะเป็นเยอะไหมคะ
ก็แล้วแต่การระบาดนะลูกแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยถือว่าเป็นน้อย
ค่ะ
นะในสภาพที่แปลงนาของเราเป็นน้อย มันก็จะมีโรคเมล็ดด่าง
เมล็ดด่าง
โรคดอกกระถิน
ดอกกระถิน
นะอันนี้เกิดกับเมล็ดที่จะมีผลในเรื่องของผลผลิตนะแต่อีกส่วนหนึ่งที่ก่อนที่จะมาออกรวงเนี่ยก็จะมีโรคที่กระทบจากความร้อนเมล็ดด่างดอกกระถินนี่เกิดจากเชื้อโรค นะ กระทบร้อนกระทบหนาวคือในเรื่องของโรคลีบหรือลีบทองเนี่ยจะเกิดจากสาเหตุที่เกสรตัวผู้ไม่สมบูรณ์ก็ไม่เกิดการผสม
อืม
อันนั้นจะก่อนขั้นตอนนี้แต่อันเนี้ย
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นโรคเมล็ดด่างนะก็ยังได้ผลผลิตเพราะข้างในเนี่ย
ข้าวยังเต็มอยู่
เขา ข้าวเต็มเม็ดแล้วแล้วเขาโรคถึงได้เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าคุณภาพดีไหมคุณภาพไม่สู้ดี
ครูคะเราไปตรวจโรคกันไหม
เดี๋ยวไปดูแมลงกัน
ตรวจโรคแมลง
ไปดูแมลงว่ามีอะไรบ้างปะลูก
ไปค่ะ
นอกจากโรคแมลงแล้วอีกเรื่องนึงที่น้องแป้งต้องรู้
ค่ะ
คือเรื่องข้าววัชพืชเดี๋ยวครูเอาไปเอามาให้ดู
ข้าววัชพืชคืออะไรคะ
แป๊บรอแป๊บมันเป็นข้าวเหมือนกันลูกแต่ว่าเราถือว่ามันเป็นวัชพืช
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ข้าวตามที่เราต้องการ เนี่ยอันนี้ฮะนี่ชนิดนี้เห็นไหม
ค่ะ
มันจะไม่มีเม็ดเหลือเลยมันร่วงเร็วมากเห็นป่ะลูกเนี่ย
อือหือ
เพราะนั้นมันกินปุ๋ยกินยา แล้วใส่ปุ๋ยใส่ยาไปเนี่ยนะมันก็เปลืองแต่หลังจากนั้นขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลผลิตอะไรเลยไม่ได้ผลตอบแทน
ค่ะ
ทีนี้พอตัวที่กลุ่มอีนี่กลุ่มนี้เห็นไหม นี่ก็เป็นกลุ่มข้าววัชพืชเนี่ยข้าววัชพืชนี่เป็น
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ข้าววัชพืช
ข้างในมันจะแดงเหมือนข้าวทุกอย่างลูก กินปุ๋ยกินยาหมดแต่กว่าข้าวเราจะแก่มันร่วงหมดแล้วร่วงแบบนี้เลย
ค่ะ
นะดูนี่ดูนะ นี่ร่วงแหละ
โอ้โห
เห็นไหมมันร่วงเร็วมาก
แล้วเราควรทำยังไงกับมันคะตอนเนี้ย
เดี๋ยว พอข้าวเรารวงก้มปุ๊บไอ้พวกนี้จะโดหมด
ค่ะ
ครูก็จะใช้คนเดินเป็นแถวเลยแล้วเก็บออกหมด
อ๋อ
เก็บออกหมดเลยเสร็จแล้วหลังจากเราเก็บเกี่ยวข้าวเราเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีการล่อให้ที่ร่วงขึ้นอีกแล้วก็ทำลาย
อ
เพราะไม่งั้นมันก็จะซ้ำซ้อนนี่ถือว่าบางนะลูกนะถือว่าน้อยซึ่งปกติแล้วบางแปลงนี่พรึบเลย
ืม ค่ะค่ะ อือหือ
คือมากมายน่าจะเสียหายมากอันนี้เนี่ยหนูต้องเรียนรู้อันนี้เป็นปัญหาหลักมากเพราะว่าไม่มียาเคมีตัวไหนกำจัดมันได้
ค่ะ
ถ้ากำจัดมันตายข้าวก็ตายด้วยเพราะมันเป็นข้าว
โอ้เพราะฉะนั้นข้าวมันจึงเรียกว่าข้าววัชพืช
มันเป็นวัชพืชเพราะเราไม่ต้องการมัน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันออกไปเนี่ยนะถ้ามันไม่ร่วงนะมันสามารถไปพร้อมกับตรงนี้ได้เนี่ยมันก็ขายอย่างโรงสีได้แต่มันจะกลายเป็นอย่างนี้หมดลูก
อื
สุดท้ายไม่มีเม็ดให้เราไปขายเลยกินปุ๋ยกินยาฟรีแล้วร่วงอยู่ในนาสุดท้ายขึ้นกลายเป็นวัชพืชซ้ำซ้อนอยู่อีก
ม ค่ะ
อันนี้ตอนนี้เป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดตอนนี้
ค่ะ ครูเราไปตรวจแมลงกันดีกว่า
ไปตรวจแมลงกัน
ครูคะไปเราตรวจแลบกัน
เดี๋ยวเราจะต้องไปต้องฆ่ามันก่อนนะเนี่ย
ค่ะ
ต้องฆ่ามันก่อน
ฆ่ามันยังไงคะทุบ
หนูเอาไปนู้นไปจองนู้นเดี๋ยวเอาของไว้ โอเคมาอันนั้นมาให้ครู น้องแป้งรับไป
นี่เราจะไม่ตายไปด้วยเหรอคะครู
นะ นิดเดียวลูก โอเคเอาละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาจำแนกคือจริงๆแล้วเราจำได้ไม่หมดลูก
ค่ะ
ก็เลยใช้เนี่ยเห็นไหมมันจะมี โปรแกรมก็คือว่ากลุ่มแมลงทางการเกษตรทั้งหลายเนี่ยก็จะมี
อืมมีโปสเตอร์กลุ่มแมลง
ก็คือว่าตรงเนี้ยเราเอามาเทียบตรงนี้จะได้ไม่ผิดพลาด อ่ะเอาแยกเลยลูกว่าอยู่กลุ่มไหนอันนี้มาตั๊กแตนมาไว้กลุ่มจิ้งหรีดกลุ่มตั๊กแตน
ค่ะ ครูคะแล้วเพิ่งฉีดยาฆ่าแมลงอย่างเงี้ยหนูจะไม่เป็นไรเหรอ
โอ้ยทำได้กับมันยาฆ่ากันยุงที่เราใช้ทั่วไปเดี๋ยวเราก็ไปล้างมือเสร็จงานแล้วก็ไปล้างมือซะ
อ๋อ
อันนี้แมลงไอ้ตั๊กแตนสองนะ
แมลงเต่าทองอยู่ไหนหนอ
เต่าทองอยู่นี่
อ๋อนี่
โอเคเต่าทองไว้นี่อันนี้แมงมุม นี่อันนี้แมงปอเข็มนี่
แมงปอเข็ม
แมงปอเข็มเอาไว้นี่ อันนี้หนอนกระทู้กวาพระอินทร์ นี่รู้จักไหมหนอนกระทู้เนี่ยที่ว่ามันระบาดกินเขาเรียกหนอนกระทู้ควายพระอินทร์เพราะอะไรมันกินยังกับควายกินข้าวเลยถ้าระบาดหนักๆอ่ะ
มันน่า มัน ตอนที่ไปหาหนูกลัวตัวเนี้ย
เพราะนั้นเราจะเห็นกลุ่มแมลงละ
นี่คือ
ทีนี้ดูตั๊กแตนเนี่ยลูก ตั๊กแตนเนี่ยที่ครูบอกอะตั๊กแตนหนวดยาวเนี่ยมันไม่ได้กินใบข้าว
ค่ะ
มันกินมันเป็นตัวห้ำ นะแมงมุมเป็นตัวห้ำ นะเต่าทองเป็นตัวห้ำ
เต่าทองนี่กินอะไรคะเนี่ย
เห็นไหม นี่กินเพลี้ยไฟไรแดง เนี่ยเยอะเห็นไหมเรามีเยอะมากนี่แมงปอเข็มแมงปอเข็มแมงปอทั้งหลายเป็นตัวห้ำ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะนั้นตัวที่จะเป็นโทษกันนี่ตระกูลเพลี้ยนี่
เพลี้ยเป็นโทษแต่ก็เยอะเหมือนกันนะคะครู
ตระกูลเพลี้ย หนอนนะกลุ่มหนอนนะเนี่ยมันจะเป็นหนอนกลุ่มของหนอนผีเสื้อเนี่ยจะเป็นนี้
ค่ะ อืม
มันอยู่ในวัยที่เป็นศัตรูพืช
หน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียด
เนี่ยเพราะนั้นเราจะต้องมาทำทีนี้พอเราดูแล้วเนี่ยเราดูมีศัตรูพืชกี่ตัว
ค่ะ
นี่มีพวกเพลี้ยอย่างเดียว
มีเพลี้ยแล้วก็หนอน
นะ แต่ทีนี้พอเราดูเพลี้ยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ดูแมงมุม ดูตัวห้ำเห็นไหม
ตัวห้ำตัวห้ำเยอะกว่าเนาะ
นะ เยอะกว่าเพราะนั้นข้าวเราถึงได้ ไม่ถูกทำลายไงตัวห้ามหนึ่งตัวสามารถคุมแมลงศัตรูได้ประมาณ5ตัว เพราะนั้นถ้าเกิดเราเช่นว่าเราไปเจอ
อ๋อ
เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยประมาณสัก 3-4 ตัวปั๊บ
ค่ะ
แล้วไปเจอแมงมุม1ตัวใน1กออยู่ได้
อ๋ออยู่ได้
เดี๋ยวเขากินเองเพราะว่าแมงมุม1ตัวเนี่ยกินเพลี้ยกระโดดวันประมาณ 9-10 ตัว
ค่ะ ค่ะ
การที่เรามาเรียนรู้เรื่องโรคแมลงทั้งหลายเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถลดการใช้สารเคมีเป็นพิษ
อืม
นะลดการใช้สารเคมีพิษซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของผู้ใช้สุขภาพคุณภาพของผลผลิตผู้บริโภคก็มีสุขภาพที่ดีและสภาพแวดล้อมไม่เสียนิเวศวิทยาไม่เสียแล้วธรรมชาติก็จะบริสุทธิ์ด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นหัวเชื้ออันนี้ที่เขาทำเสร็จแล้วมาพร้อมใช้
อ๋อ
แต่มันก็ไม่พอไงไม่พอครูก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ยเอามาขยายในข้าวสุก
มันไม่พอ ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาขยายเชื้อเพิ่มปริมาณเพราะว่านาเราจะเป็นร้อยไร่นะแล้วฉีดมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
ค่ะ ค่ะครูคะถุงอะไรคะเนี่ย
ถุงเชื้อราบิวเรีย นะเขาเรียกราขาว
ค่ะ
เอาไว้
เอาไว้
ใช้ควบคุมป้องกันแมลงในนาข้าว
ค่ะ
ทีนี้ตรงนี้เขาให้มามันไม่พอที่เราจะใช้ฉีดพ่น
ค่ะ
เพราะว่าเขาให้มาแค่นี้
อืม
ครูก็เลยเอามาขยายเชื้อต่อนะเชื้อบาซิลลัสทูริงซิส
คืออะไรคะครู
เป็นเชื้อแบคทีเรียที่เราจะเอามาใช้ควบคุมกำจัดหนอน
อ๋
ในแปลงนาของเราเราต้องพยากรณ์เป็นว่าหนอนจะระบาดในฤดูไหนช่วงไหนของข้าวเราก็เตรียม
อ
ขยายเชื้อไว้
กินอะไรเนี่ยคะครู
อ้าวกินในวัสดุจะมาทำน้ำหมักชีวภาพ
แล้วถ้าทำนี่มันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะครู
ก็ เราจะเอาไปใช้ในการย่อยสลายฟางในแปลงเกษตรของเราเอาไปใช้ฉีดพ่นพืชหรือข้าวเราเนี่ยนะเอาไปฉีดพ่นเพื่อทดแทนการใช้ฮอร์โมนที่เราต้องซื้อเข้ามาฮอร์โมนทั้งหลายเหล่านี้มันจะเป็นฮอร์โมนที่จำเป็นสำหรับ
ค่ะ
การเจริญเติบโตหรือการพัฒนาของต้นข้าวเรา
ค่ะ
นะเราก็จะได้ประหยัดในการที่จะไปต้องไปซื้อฮอร์โมนเข้ามา